สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีเรื่องของประเด็นข่าวสารฮะ กัมพูชานำมาพูดคุยกันนะครับในหัวข้อข่าว ที่บอกว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยต้องการปฏิรูป เรียกว่า ไม่ต้องการที่จะไปเลียนแบบพ่อของเขาก็คือฮุนเซน ฮุนเซนเนี่ยอยู่ในยุคของเขมรแดงฮะ แล้วก็ยุคเขมรที่มัน ล้างกันเองนะฮะ แต่ว่ายุคของฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเขาต้องการปฏิรูปประเทศ ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้าง <coughs> นะฮะที่เกี่ยวข้องกับการบริหารงานเนี่ย ปฏิรูปหมดแล้วก็โครงสร้างทางด้านการทหารเนี่ยนะฮะ ปฏิรูปหมดเลย ทีนี้มันก็มีภาพปรากฏนะฮะให้มันชัดเจนเลย ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เรากับกัมพูชาเนี่ยนะฮะก็มีการเข้าไปปะทะกันตั้งแต่ในช่วงเดือน กรกฎาคมนะฮะ ยกแรก ที่เราเรียกว่ายกแรกนั่นแหละ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่ามันเกิดคำสั่งฟ้าผ่า ก็คือปลดสไลดึก ก็เป็นรองผู้บัญชาการฐานบกกัมพูชาแล้วก็เป็นผู้บัญชาการกองพล สนับสนุนที่3นะฮะ ผมเนี่ยมักจะกล่าวถึงสไลดึกว่าเป็นมาเฟีย ทางภาคตะวันตก สไลดึกเนี่ยท่านผู้ชมก็เป็นบุคคลที่มีความใกล้ชิดกับฮุนเซน เราเรียกว่าอยู่ในยุคของความเป็นพ่อนะฮะก็อาจจะมีความสนิทสนมกันฮุนเซนก็ไว้เนื้อเชื่อใจ ให้มาดูแลครับพื้นที่ ที่ติดกับประเทศไทยก็เลยมีการมอบ ให้สไลดึกเนี่ยไปปกครองพวกเขมรแดงนะฮะเขมรแดงกับเตียบันเนี่ยก็ถือว่าสายเดียวกัน แล้วก็เรื่องหนึ่งที่ผมมักจะพูดอยู่เสมอว่า เงินที่ รัฐบาลในส่วนกลางเข้าไปสนับสนุนให้แก่สไลดึกเนี่ยบางทีมันไม่มาก แต่เขาก็ให้เรื่องของที่ดินนะท่านผู้ชม ที่ดินเนี่ย ให้ไปทำมาหากินกัน สไลดึกก็มีการเข้าไปแบ่งสรรปันส่วนให้แก่ฐาน ชั้นผู้น้อยฐานระดับกลางเนี่ยนะครับก็แบ่งกันไป แต่ปรากฏว่า มันเกิดความไม่เท่าเทียมนะฮะ ปฏิบัติไม่เสมอภาคสวัสดิการฐานก็ไม่ดีนะฮะเราก็จะได้เห็นภาพปรากฏบ่อยๆว่า ฐานเขมรแดงเนี่ยรองเท้าแตะเห็นไหม ฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาได้เห็นนะฮะฮุนมาเน็ตเนี่ยเขาได้เห็น ว่า ทหารที่อยู่ใน การ ครอบครองของพลเอกสไลดึกเนี่ย สวัสดิการไม่ดี เงินเดือนก็น้อย ฮุนมาเน็ตก็ต้องการจะปฏิรูป ทั้งหมดเลยนะครับแล้วมันก็มาในจังหวะที่เหมาะๆเลยท่านผู้ชม ในจังหวะที่ ไทยกับกัมพูชาเนี่ยก็เปิดศึกกัน แล้วมันก็มีกระแสข่าวไงบอกว่าสไลดึกเนี่ยโดน F16 เข้าไปฮะ หย่อนไข่ใส่แล้วก็ไปหวันเรียบร้อย แต่ว่าทำไปทำมาเนี่ยนะฮะ ไม่ได้ไปนะฮะแต่ว่าถูกสั่งปลดว้าผ่านะครับ การสั่งปลดเนี่ยถามว่าใครปลดท่านผู้ชมครับถ้าดูตามหน้าข่าวเนี่ยบอกฮุนเซนปลด ฮุนเซนไม่ปลดเหรอฮะ ฮุนมาเน็ตลูกชายต้องการจะปลด ฮุนมาเน็ตต้องการที่จะมาปฏิรูปฮะพื้นที่เนี่ยชายแดนเลยปรับโครงสร้างฐานใหม่ เมื่อฮุนมาเน็ตเนี่ยมีการเข้ามาปกครองแล้วท่านผู้ชมครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเขาต้องการจะสร้าง สวัสดิการให้แก่ทหารนั่นก็คือการไปสร้างบ้านพัก ก็จะมีภาพปรากฏ ฐานเก่าที่คงยังอยู่ก็อยู่ฮะแต่ว่าทหารใหม่เนี่ยที่บอกว่า บางทีมีที่ดินเนี่ย ก็น้อยนิด เขาก็เลยไปขยาย แล้วก็เรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับสไลด์ดึกเนี่ยมันมีการครอบครองที่ดินไง แล้วก็เกิดอะไรรู้ไหมมันไปขายให้แก่ทุนเทา เราเรียกว่าเป็นมาเฟียฮะทางตะวันตก ทีนี้การมาของฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ต้องการปฏิรูปเลยฮะเมื่อทำการปลดสไลด์ดึกนะออกเลยแล้วก็มีการแต่งตั้งพลเอกปมเฮงเข้าไปพลเอกปมเฮงเนี่ยก็เป็นผู้บัญชาการ ทางทหารภูมิภาคที่ 4 ของกัมพูชาก็มีการเข้าไปปกครอง ฮุนมาเน็ตเนี่ย เขามองว่าพลเอกปมเฮงเนี่ยน่าจะมีการปกครองได้ง่ายกว่า แล้วก็สามารถปฏิรูปโครงสร้างของกองทัพได้ง่ายกว่า ทีนี้เมื่อมีการปลด สไลด์ดึกแล้วที่ดินทั้งหมดนะฮะที่ เคยเป็นของสไลด์ดึกเนี่ยนะฮะไม่ได้หมายความว่าพื้นที่ส่วนตัวก็คือส่วนตัวแต่ว่าส่วนที่มันอยู่ที่เหลือเนี่ยฮะ ฮุนมาเน็ต เอากลับคืนมาหมดมาเป็นของรัฐแล้วก็มีการก็ไปแบ่งสรรปันส่วนให้แก่ทหารใหม่แล้วก็ทหารเก่านะที่ ยังไม่มีที่อยู่อาศัยแต่ว่าบางคนเนี่ยก็มีที่อยู่อาศัยแต่ก็ คับแค้นใจ คับแคบก็เลยให้ไปอยู่ฮะที่ใหม่ ก็จะมีภาพปรากฏฮะในโซเชียลมีเดียเนี่ยอย่างมากมายนะฮะนี่ก็เป็นมุมมองที่บอกว่าฮุนมาเน็ตเนี่ยต้องการจะปฏิรูปโครงสร้างกองทัพทั้งหมดเพราะว่าต่อไปเนี่ยท่านผู้ชมครับ ทหารกัมพูชาเนี่ยต้อง อยู่ดีกินดีเหมือนกับที่เขาเห็นทหารเราเห็นไหมทหารเราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่สูงกว่าทหารเขมรเนี่ยมาก ต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวนะ คนละเรื่องค่าครองชีพก็ต่างกันมาก ฮุนมาเน็ตเนี่ยนะครับเขาก็มีแนวคิดอย่างนี้แหละนะครับก็คือว่าให้ทหารเนี่ยต้องอยู่ดีกินดีเมื่อทหารอยู่ดีกินดีทหารเขมรแดงเก่าที่มันเคยสวามิภักดิ์กับใครอะ กับสไลดึก ฮุนมาเน็ตเนี่ยก็ต้องการให้เขมรแดงเหล่านี้มาสวามิภักดิ์กับ ตนเอง ก็เลยมีการเข้าไปสร้าง เรื่องของสวัสดิการให้แก่ทหารทั้งเก่าและก็ใหม่นะทีนี้การไปสร้างบ้านพักเนี่ยมันก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าทหารเนี่ยสามารถที่จะเรียกว่าไปปฏิการไงในพื้นที่ชายแดนเพราะว่าบ้านมันติดกับชายแดนไทยไงท่านผู้ชมนั่นแหละ <coughs> นะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องพูดถึงกันนะ ก็คือเรื่องของการพัฒนาอาวุธเนี่ยนะครับ ฮุนมาเน็ตมีแนวคิดที่บอกว่าเขาหัวทันสมัยนะครับเขาคงไม่ได้พึ่งพาอาวุธจากจีนหรอกนะครับก็ดูได้จากบทบาทชัดเจนเห็นไหม KS-1C ก็ไม่ได้ใช้นะครับ PSL-03 ก็ไม่ได้ใช้ <coughs> ผลสุดท้ายแล้วเนี่ย ฮุนมาเน็ต ก็ต้องมีการเข้าไปพึ่งพาอาวุธจากตะวันตกนะครับแต่เนื่องด้วยว่าประเทศเนี่ยประสบปัญหาภาวะทางด้านเศรษฐกิจ แล้วก็เจอปัญหาเรื่องของการปราบปราม ทุนเทาที่ โดนกดดันมาจากจีน ก็เลยเป็นเหตุทำให้ชักหน้าไม่ถึงหลังนะฮะเนี่ยมันเป็นปัญหาแต่ผมเชื่อว่าเมื่อวิกฤตการณ์ครั้งนี้มันผ่านไปได้นะครับและฮุนมาเน็ตสามารถที่จะตั้งตัวได้ ก็ต้องใช้สติปัญญาของเขานะครับตั้งตัวประเทศขึ้นมาใหม่ ทีนี้หากว่าตั้งตัวได้การปฏิรูปโครงสร้างของกองทัพเนี่ยท่านผู้ชม คอยดูแล้วกันนะฮะว่ามันจะเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างมากเลย อาวุธแม้จะไม่ได้เป็น Made in China นะจะเป็น Made in ตะวันตกเนี่ยเข้ามานะครับตรงนี้ก็นำมาเป็นประเด็นกระแสข่าว